สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกับนิยายรักจีนโบราณในเรื่อง บุพเพรักแม่ทัพสุริยัน ประพันธ์โดยหลี่หง เป็นเรื่องราวของแม่ทัพหนุ่มจอมเคร่งขรึมเย็นชา และยึดมั่นกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผน แต่กลับต้องแต่งงานกับคุณหนูต่ำศักดิ์ผู้หนึ่ง ซึ่งนางผู้นี้แท้จริงคือร่างที่ถูกสวมวิญญาณของนางโจรจอมกลิ้งกลอก ไม่ต่างจากจิ้งจอกสาว เมื่อถึงคราวที่ชายหญิงผู้ต่างกันสุดขั้วต้องอยู่ในรั้วเรือนเดียวกัน นอนเคียงข้าง เดินคู่กันในฐานะสามีภรรยา ความหรรษาดังแดนสวรรค์คงไกลเกินเอื้อมแล้ว พบกับเรื่องราวหลังเรือนชวนปวดหัวที่สุดในล่า คำเตือน นิยายเรื่องนี้เน้นความรักระหว่างพระเอกนางเอก ไร้เนื้อหาหนักหน่วงการศึกสงคราม ปราศจากการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในราชสำนัก ไม่มีปมการเมืองชวนปวดหัว ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับจินตนาการนะคะ ด้วยรักจากใจ หลี่หง บทนำ ข้าคือหมิงเย่ นางโจรสาวผู้ชั่วช้า เจ้าแห่งหุบเขาบนเกาะมรณะ อันลึกลับกลางทะเล จอมยุทธหญิงผู้เก่งกล้า ถึงขั้นถูกขนานนามว่าเงาดาบแห่งจันทรา แต่กลับตายภายใต้คมกระบี่ของเขา แล้วอย่างไรเล่า ข้าได้แต่คิดอย่างปลดปลง เพราะเขาคือ หยางเจี้ยน แม่ทัพพยัคฆ์ร้าย ชายหนุ่มผู้มีคุณธรรมสูงส่งผดุงความยุติธรรม ให้แก่ใต้หล้ามาช้านาน แต่ไม่เคยระรานางสักครา วาจาหนักแน่นดุจขุนเขา สัจจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำ แม้ไม่เคยคบหา แต่กลับรู้ได้ไม่ยาก ชื่อเสียงอันเกรียงไกรของเขามิใช่แค่ตำแหน่งแม่ทัพ ทว่าหมายถึงนิสัยใจคอ ต่อให้อยู่คนละฝ่าย กลับรู้สึกเลื่อมใส เจ้าของฉายา จอมกระบี่สุริยัน การตายด้วยน้ำมือเขานั้น นับว่าไม่เสียชาติเกิดเท่าใด ทว่าการกลับชาติมาเกิดใหม่ กลายเป็นภรรยาของเขา ต้องคลอดลูกให้เขาคืออันใด ไม่จริงใช่ไหม ปฐมบทหนึ่ง กำราบให้สิ้น เนินเขาหินปูนสูงตระหง่านเหนือพื้นน้ำสีคราม อันเป็นธรรมชาติสรรสร้างภูมิทัศน์ราวกับความฝัน ทะเลยามสายัน เนินเขาหินปูนสูงตระหง่าน เหนือพื้นน้ำสีคราม อันเป็นธรรมชาติสรรสร้างภูมิทัศน์ราวกับความฝัน ทะเลยามสายัน อาทิตย์อัสดง ท้องฟ้าและท้องทะเล กลายเป็นสีแดงโลหิต บรรยากาศเหนือมวลน้ำเยือกเย็น อบอวลไปด้วยกลิ่นอายมรณะ เรือรบขนาดใหญ่หลายลำ เคลื่อนตัวล้อมรอบเข้ามา ทหารเกราะเหล็กรูปร่างกำยำสูงใหญ่ บนเรือนหลายร้อยชีวิต กำลังยกคันธนูขึ้นพร้อมเตรียมยิง ทุกสายตามองปลายธนูอย่างแข็งกร้าว กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงเครียดอย่างยิ่ง ภายในหุบเขามรณะบนเกาะลึกลับกลางทะเล ที่เคยเขียวชอุ่ม บัดนี้กลับชุ่มโชกไปด้วยเลือดของเหล่าผู้คน กำเนิดธารโลหิตแดงฉานไหลหลากไปตามรากไม้ สายลมเย็นเยียบม้วนตัวอย่างบ้าคลั่ง ราวพายุที่เก็บกดมาแรมปี หอบช่วยทุกความหนาวเหน็บที่ผสานกลิ่นคาวคระคลุ้ง ทั่วบริเวณโอบล้อมเรือนร่างระหงสีชาติ นางคือหมิงเย่ เจ้าของหน้ากากเงินยวงดุจสีนวลแห่งดวงจันทร์ ผู้ยืนตระหง่านเบื้องหน้าสมุนโจรทุกคน ท่ามกลางซากศพมากมาย ท่ามกลางชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ ที่ฉีกขาดกระจายเกลื่อน ภายใต้ความรู้สึกอันหลากหลาย ที่สาดซัดอย่างคลุ้มคลั่ง ยามก้มมองเศษซากชีวิตที่สิ้นสูญของคนที่เคยคุยเล่น เคยหยอกล้อ เคยหัวเราะ เคยทะเลาะกันทุกวัน ท่ามกลางแสงแดดอันเดือดระอุ ส่องกระทบหน้ากากเงินบนใบหน้า ส่งผลให้ดวงเนตรงดงามภายใต้หน้ากากนั้น ช่างดูวาวับจับตา ทว่ากลับเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ หญิงสาวชุดสีดำคาดแดง มองคล้ายรัตติกาลที่แขวนเสี้ยวจันทร์สีเลือด ยืนหยัดเหนือกลุ่มคนอย่างมั่นคงดุจหินผา นางยกมือชี้ดาบขึ้นฟ้าท้าแสงตะวันที่กำลังแผ่รังสีแรงกล้า เหล่าพี่น้องข้าจงฟัง เสียงของมิงเย่สะท้อนก้องสะเทือนห้วงอารมณ์ ดวงตาคู่กลมแต่กร้าวแกร่งเกินบุรุษกวาดมองเหล่าพี่น้องกองโจรทมิฬที่ยังเหลือรอดชีวิต พวกเจ้าจงไปให้ไกล ไปใช้ชีวิตปกติเป็นคนธรรมดา จงลืมเสียว่าเคยทำสิ่งใดไว้ วันหน้าหากพบเห็นใครตาย จงปล่อยให้ตาย พบใครเดือดร้อนก็อย่าได้สอดมือยุ่มย่าม ยามใดก็ตาม เมื่อพบเห็นความอยุติธรรม จงปล่อยวางเสีย พี่ใหญ่ แม่นางน้อย เจ้าของหน้ากากเงินที่วับวาวไม่แตกต่างจากสตรีเหนือกลุ่มตะเบงเสียงไม่ยินยอม หากจะตายต้องตายด้วยกัน ข้าไม่มีทางทิ้งท่าน คนเป็นพี่ใหญ่หันมาคำราม ชิงเย่ นางลดดาบในมือลง เพื่อนำมาจ่อคอเจ้าของนาม มีเพียงเจ้าที่ข้าไว้ใจให้คุ้มครองพี่น้อง อย่าทำให้ข้าผิดหวัง แต่ไม่มีแต่ พี่หมิงเย่ ชิงเย่ อย่าทำให้ข้าตายตาไม่หลับ เพราะเจ้า จงไป หมิงเย่ไม่คิดเจรจาอีก นางสะบัดฝ่ามือคราหนึ่ง ฝุ่นขาวกระจายคลุ้ง รอบด้านพลันขาวโพลนไม่ต่างจากสมอง มองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตนเอง ครู่เดียวฝุ่นขาวก็จางหาย รอบด้านคงเหลือเพียงความว่างเปล่า ไร้เงาคนเป็นพี่ใหญ่ กลิ่นอายอันงดงามแต่น่าเกรงขามก็เช่นกัน ทุกสิ่งอันตรธาน มีเพียงเงาไม้กระเพื่อมไหวท่ามกลางหมอกสีจาง คล้ายควันไฟบางเบา ชิงเย่ทำท่าจะวิ่งตาม หากแต่คล้ายมีม่านมายาขวางกั้น ไม่อาจข้ามผ่านได้แม้ครึ่งก้าว มีแต่ต้องหันหลังแล้ววิ่งไปอีกทางเท่านั้น สาวน้อยหรี่ตา ฝ่ามือที่กำดาบสั่นระริก นางกัดปากจนเลือดซึม ก่อนเผยอสั่งการแก่เหล่าสมุนโจร ที่เหลือรอดด้วยเส้นเสียงเฉียบขาด พี่น้องข้าจงลืมทุกสิ่งให้หมด ปลดหน้ากากออก ค่ายโจรจันทราแดงไม่เคยปรากฏต่อใต้หล้า ทุกคนกลั้นน้ำตาประสานหมัดแบบไร้เสียง การปลดหน้ากาก คือการทำลายตัวตนโจรถอยจนสิ้น คงเหลือเพียงคนธรรมดาสามัญ ไร้ซึ่งพิรุธป่าเถื่อนต่ำช้าให้ใครสังเกตเห็น จนนำไปสู่การจับกุมเค้นอดีตแล้วลงทัณฑ์ ชิงเย่ ประสานหมัดตอบก่อนสั่ง จงไป เงาดำหลายสายพลันอันตรธานหายไปไร้ร่องรอย ห่างจากที่ซ่องสุมเหนือพระสุธา กลางหุบเขามรณะ ร่างระหงชุดดำคาดแดงยอมเผยตัวออกมาในที่สุด ท่ามกลางฝุ่นดินสีดำจัดตลบฟุ้งหอบกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งโดยรอบบริเวณ แม่ทัพหนุ่มยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น ลำตัวของเขาตั้งตรงเหนือกลุ่มทหาร รอบกายแผ่ซ่านความอำมหิต ผสานกลิ่นอายสังหารแห่งเทพสงครามเหนือหมู่มวล ในระยะสายตาคมกริบ ท่ามกลางแสงแดดคมกล้า เขามองเห็นสตรีผู้หนึ่ง ยืนสงบนิ่งภายใต้แสงตะวันอยู่ตรงนั้น มองคล้ายราชันแห่งขุนเขา ประหนึ่งปราการหินที่ก่อตัวขึ้นปกปักพิทักษ์ทุกสรรพสิ่งบนผืนพนา ร่างสูงในชุดเกราะของแม่ทัพ คุมทหารแคว้นเยี่ยนยังคงยืนนิ่งไม่ขยับ ในขณะที่เรียวตาคม ค่อยๆหรี่แคบลง เพื่อเพ่งพิศนาง ภาพสะท้อนของนางในความรู้สึกคล้ายกำลังมองเห็นปีศาจสาวผู้ชื่นชอบคุกคามมนุษย์ ความเย็นเยียบยิ่ง นานยิ่งแผ่กำจายความเย็นกระด้าง คล้ายน้ำแข็งค้างเกาะกุมตรึงแน่นบนผิวหนังผู้คน นางชี้ดาบขึ้นฟ้า กล่าววาจาท้าทายต่อเขา เจ้าเรียกข้าว่าผู้ร้ายต่ำช้า แต่สวรรค์ย่อมรู้ดี นรกยิ่งเห็นพ้อง ค่ายโจรจันทราแดงของข้า เหนือกว่ากองทัพทหารหลายขุมนัก ทว่าชายหนุ่มยังคงมองนิ่งด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ หญิงสาวเจ้าของร่างระหง ผู้มีหน้ากากเงินบดบังใบหน้า จนเหลือเพียงดวงตาแวววับปานแม่เสือ ค่อยๆลดดาบลงชี้มาที่เขา พลางแค้นเสียงหยัน แม้วันนี้ข้าจำต้องตาย ด้วยน้ำมือแม่ทัพผู้เกรียงไกรเช่นท่าน ก็นับว่าเป็นบุญที่ได้เกิดมา ทว่าคงมีแต่ท่านที่ต้องก้มหน้ารับใช้ขุนนางทรราชสืบไป ช่างน่าเวทนา รองแม่ทัพคนหนึ่งถลันขึ้นหน้า สามหาว เขาผู้นี้มีนามว่าจิ้นเหอ ชักกระบี่พร้อมพุ่งทะยาน กระทั่งแม่ทัพหนุ่มผู้ถูกหยามเหยียดต้องยกมือห้ามปราม ถึงได้กลับไปยืนที่เบื้องหลังดุจเดิม แม่ทัพหยาง นางโจรผู้นี้ รองแม่ทัพจิ้นยังพูดไม่ทันจบ หยางเจี้ยนโบกมืออย่างไม่ใส่ใจคราหนึ่ง อีกฝ่ายถึงได้สงบปากคำ แม้รู้ดีถึงตื้นลึกหนาบาง ทว่าหยางเจี้ยนยังคงเงียบงัน ด้วยหน้าที่สำคัญค้ำคออยู่ ค่ายโจรจันทราแดงจักต้องถูกกวาดล้างให้สิ้นซากเท่านั้น แม่ทัพหนุ่มกล่าวเสียงเรียบ หากเจ้าพาสมุนโจรทั้งหมด เข้าสวามิภักดิ์แต่โดยดี ซากศพพวกนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น กล่าวพลางกวาดตามองเศษเนื้อของคนตาย ที่เคยมีร่างกายครบส่วนอย่างเย็นชา ใบหน้าหล่อเหลาไร้ความรู้สึกยิ่ง ความสามารถของเจ้าย่อมสร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองและแว่นแคว้นเยี่ยนสืบไป หัวหน้าค่ายโจรจันทราแดง ได้ฟังพลันแค้นเสียงหยัน ฮึม มิคาดว่าท่านแม่ทัพอย่างผู้เก่งกาจในการศึกจะเป็นบุรุษที่ชอบฝันเฟื่องเยี่ยงนี้ ช่างพูดจาไร้สาระนัก เจ้า รองแม่ทัพคนเดิมถลันขึ้นหน้าอีกคราหนึ่งอย่างเดือดดาล นางโจรถอย เรียวตางามที่พ้นหน้ากากเงินตวัดฉับ นางโจรถอย อย่างข้ายังดีกว่าสวะรับใช้ขุนนางถอยชั่วช้าเยี่ยงพวกเจ้า สามหาวนัก ข้าจะตัดลิ้นเจ้า รองแม่ทัพชักกระบี่ทำท่าพุ่งตัวฟาดฟันอย่างไม่ยอม กลับถูกหยางเจี้ยนหันมาถลึงตาปราดหนึ่ง เขาถึงได้กัดฟัน บทกรามยอมสงบลงอีกครั้งท่าทางคล้ายหมาป่าถูกล่ามโซ่ จังหวะนั้นสาวผู้ยืนค้ำล่าอย่างทรนงองอาจ กลับเป็นฝ่ายชิงลงมือก่อน แมลงสารพัดชนิดถูกปลดปล่อยออกมาจนมืดดำนางเพียงผิวปากภายใต้หน้ากากเงินเท่านั้นรอบด้านคล้ายมีหมอกควันขมุกขมัวปกคลุมโดยรอบบริเวณอัดแน่นไปด้วยแมลงมีพิษทันที หยางเจี้ยนหาใช่บุรุษไร้ฝีมือไม่เขาผ่านมาหลายสมรภูมิรบ กลการศึกอีกนับไม่ถ้วน ตำแหน่งแม่ทัพบูรพาฉายาจอมกระบี่สุริยันมิใช่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอน ชายหนุ่มยกฝ่ามือขึ้นสั่งการทันใดเหล่าทหารกล้าหลายคนฟาดฟันแมลงพิษหลายคนกระจายตัวออกไปค้นหากลุ่มโจรที่เหลือ ส่วนตนเองพุ่งตัวเข้าใส่หญิงสาวหัวหน้าค่ายโจรจันทราแดง ผู้ยืนโดดเด่นอยู่ผู้เดียวบนเชิงเนิน นางเองย่อมตั้งรับรออยู่แล้วหญิงสาวหาได้ครั่นคร้ามต่อการเผชิญหน้ากับบุรุษที่พุ่งมาหาด้วยท่าทางรุนแรงไม่กลิ่นอายบนตัวเขาที่พลันเปลี่ยนเป็นดุร้ายป่านนั้นนางก็หาได้หวาดหวั่นอันใดแม้ตัวคนจะแผ่ไอสังหารกระหายเลือดอย่างเข้มข้นออกมาเทียมฟ้านางก็แค่แค้นเสียงเย็นหนึ่งคราก่อนทะยานร่างขึ้นสูงเทียมกันเสียงเคร้งคร้างเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน การปะทะกันของสุดยอดฝีมือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคล้ายสายฟ้าแลบแปลบปลาบใครที่มองทันกลับต้องรู้ซึ้งถึงคำว่าแสบตาอย่างแท้จริง ท้องฟ้าที่สาดแสงสว่างเจิดจ้าเมื่อครู่กลับมืดครึ้มอึมครึมทันใด ดวงตะวันคล้ายถูกดวงจันทร์บดบังแทนที่อยู่ชั่วเวลาหนึ่งจังหวะกระบี่กระทบกันจนเกิดประกายเงินสะเก็ดไฟ หยางเจี้ยนยังไม่หยุดโน้มน้าวหญิงสาวผู้ที่เขานับถือในฝีมือข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งกลับตัวกลับใจเถิดแล้วมอบตัวกับทางการผันตนจากฝ่ายอธรรมเสีย ฝันไปเถอะ ฟ้าที่มืดครึ้มกลับมาสาดแสงสว่างเจิดจรัสอีกครั้งกำลังภายในสายหนึ่งถูกส่งมายังกระบี่จนร้อนวูบเกิดคลื่นพลังงานอันไร้รูปหลากวาบขึ้นมาวาดเป็นเส้นแสงกรีดกลางอากาศยามที่หยางเจี้ยนตวัดกระบี่ออกไป ดาบดวงเดือนในมือสตรียิ่งขยับขับเคลื่อนว่องไวปราดเปรียวคล้ายมีจันเสี้ยวโค้งคมบาดลึกอ่อนไหวทว่ากลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าอะไร นางลากแสงเงินเย็นเยียบผ่านแสงตะวันที่สาดส่องร้อนละอุเกิดเป็นความเดือดพล่านตัดกันชนิดคนละขั้วร่างใหญ่กับร่างเล็ก ประชิดประมือสลับการผละออกจากกันเพื่อเดินลมปราณขั้นสูงก่อนกระโจนเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงอีกครั้งและอีกครั้งคนสองคนพุ่งทะยานฟาดฟันกันจนป่าราบทั้งแถบเกิดเป็นหลุมใหญ่ยาวเหยียดความกว้างขนาดฝ่าเท้ามัจจุราชความลึกหลายชุ่นเศษหินทรายกระจัดกระจายฝุ่นกรวดปลิวว่อนไม่ต่างจากอาวุธลับกระชากวิญญาณของเหล่าปีศาจร้ายการต่อสู้ของชายหญิงเกิดขึ้นเนิ่นนาน เสียงสั่นเครือก้องล่าคล้ายแผ่นดินสะเทือนกึกก้อง ดังลั่นสะท้านผืนป่าสะท้อนหุบเขาอยู่เช่นนั้น จังหวะพุ่งตัวเข้าปะทะและกรีดกระบี่ใส่กันในระยะประชิดใบหน้าของพวกเขาแทบแนบสนิทอย่างดีที่มีอาวุธคมกริบกลางกั้นมิเช่นนั้นคงคล้ายกับทำสิ่งอื่นมากกว่าฆ่าฟัน ขณะดวงตาคมสบประสานดวงตางามภายใต้หน้ากากเงินคู่นั้น หยางเจี้ยนสัมผัสได้ว่าพลังทำลายล้างของสตรีตรงหน้าสูงกว่าที่เขาคาดการเอาไว้มากทว่าเสียงสตรีกลับดังลอดไรฟันอย่างเรียบง่ายแต่หนักแน่นยิ่งข้ามีหน้าที่ของข้าท่านมีหน้าที่ของท่านแม้เราสองไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ข้าจะติดตามท่านกลับเมืองหลวง ขอแค่วาจาสัตย์เพียงท่านรับปากข้าบุรุษแค้นเสียงรับได้ว่ามา สตรีผ่าออกสะบัดดาบก่อนพุ่งเข้ามากระบี่บุรุษกรีดอากาศทะยานรับรุกเกิดการปะทะราวอัศนีบาทฟาดกำเนิดประกายแสงแปรปราบไม่จบสิ้นดีศึกนี้หนักหนาข้ายอมตายภายใต้เงื้อมมือท่าน แลกกับผลงานใหญ่หลวงของท่าน แต่ไม่ยอมตกอยู่ใต้อานัต ค่ายโจรแห่งนี้จะสิ้นสลายไปพร้อมกับชีวิตของข้า คนที่ตายล้วนตายไปถือว่าชดใช้กรรม แต่คนที่หายสาบสูญนั้นขอแค่ท่านไม่ตามหาหรือหมายหัวพวกเขาอีกข้าจะลดดาบในมือยอมให้ท่านบั่นคอเดี๋ยวนี้ บุรุษเบิกตากว้างยังไม่ทันเอ่ยปากนางตรงหน้า กลับลดดาบลง คมกระบี่ของเขาก็ตรงเข้าหาลำคอขาวผ่องทันทีแน่นอนว่าด้วยความเร็วปานฟ้าผ่าและความแรงของกำลังภายในอันแกร่งกล้า กระบี่พระราชทานจึงเฉือนลำคอระหงนั้นจนเลือดสาดทันใด และภาพสุดท้ายที่หยางเจี้ยนได้เห็นจากสตรีผู้สวมหน้ากากเงิน ปิดบังใบหน้าก็คือดวงตาคล้ายระบายยิ้มอย่างยินดี นางยินดีปกป้องผู้คนด้วยชีวิตอันมีค่ามหาศาลของตน ฉายาของนางคือ เงาดาบจันทราฆ่าคนไม่กระพริบตา นางมีพลังและความเร็วปานฟ้าผ่า กอบกับฝีมือยุทธอันร้ายกาจยากต้านทาน การฆ่านางย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย มีความจริงอยู่สิ่งหนึ่งว่า การเอาชนะนางนั้น แม้ไม่ใช่ว่าไม่มีทาง เพราะอย่างไร วันนี้ค่ายโจรเถื่อนย่อมมีจุดจบมิอาจยืนหยัดได้นานนัก หากแต่หยางเจี้ยน ผู้ก้าวแกร่งที่สุดแห่งเมืองหลวง พลันรู้ดีแก่ใจว่ามันมิใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด หากมิใช่เพราะมีคนบนเกาะทรยศ ร่วมมือชาวยุทธฝ่ายธรรมะ สมคบคิดกับพวกขุนนางราชสำนัก มีหรือ เขาจะสามารถนำทัพทางเรือมารุมล้อม มีหรือจะพาเหล่าทหารบุกทะลวงขึ้นมาถึงสถานที่ที่ลี้ลับแห่งนี้ของนางได้ ทว่านางกลับเลือกพลีชีพเช่นนี้เพื่อลดความสูญเสียชีวิตทั้งหลายทั้งจากคนของเขาและของนาง หยางเจี้ยนให้รู้สึกทึ่งนัก ร่างระหงทิ้งตัวลงกระแทกพสุธา ท่ามกลางม่านโลหิตสีชาติ ที่ซ่านเซนจากลำคอ บุรุษหนุ่มยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแสนเสียดาย สตรีกล้าหาญอย่างนาง เป็นแม่ทัพหญิงก็ยังได้ เหตุใดต้องเลือกหนทางอันเป็นปรปักษ์กับความถูกต้อง เพราะอันใดถึงเลือกเป็นโจรถ่อยให้ผู้คนคอยสาปแช่งดูหมิ่นกัน การกำราบโจรร้ายใช้เวลาจวบจนมืดค่ำ กลางทะเลรอบหุบเขายามนี้มืดมิดเป็นสีดำสนิทแล้ว บนท้องฟ้าปรากฏจันทร์เสี้ยวทอแสงสาดส่องริบหรี่ กระทบเป็นเงางดงามบนผิวน้ำ คบเพลิงรอบด้านถูกจุดขึ้นจนสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ มือของหยางเจี้ยนกำแน่นเข้าด้วยกัน ดวงตาคู่คมไหววูบ ยากระงับ เขาก้มศีรษะ ทำให้นายทหารที่ยืนรายรอบ ไม่เข้าใจอารมณ์ในสายตาของเขา ภายใต้ใบหน้าหล่อเหลาเงียบขรึม ท่าทีสุขุมเยือกเย็น หยางเจี้ยนให้รู้สึกลำบากใจอย่างที่สุด ข้ายอมตายภายใต้เงื้อมือท่าน ค่ายโจรแห่งนี้จะสิ้นสลายไปพร้อมกับชีวิตข้า ขอแค่ท่านไม่ตามหา หมายหัวคนของข้า หนึ่งศีรษะแลกร้อยชีวิตไม่ต้องพลีชีพ กลีบปากบางแม้มสนิท กรามแกร่งบดแน่นเนิ่นนาน เรือนร่างสูงใหญ่ของแม่ทัพหนุ่มยืนนิ่งตรึง สายตามองภาพค่ายโจรจันทราแดงมอดไหม้จนกลายเป็นจุน หัวใจของเขาเองก็คล้ายถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน พร้อมสตรีนางหนึ่ง ผู้ซึ่งกลายเป็นเพียงตำนาน ไม่ง่ายเลยกับการได้เจอสตรีแสนพิเศษเช่นนาง หยางเจี้ยนไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เขารู้สึกพึงใจสตรีผู้นี้ แม้ยังไม่เคยเห็นหน้า นางคงไม่รู้ตัวว่า ดวงตาที่โผล่พ้นหน้ากากเงินคู่นั้น ตรึงใจเขาเพียงใด การประมือกับนางเพียงครั้งแรก และครั้งสุดท้ายนี้ นับว่าคุ้มค่าแล้ว ดาบดวงเดือน ซึ่งเป็นอาวุธคู่กายของจอมยุทธหญิง เงาดาบจันทราปรากฏร่องรอยของหยาดโลหิตสีแดงฉาน จากจอมกระบี่สุริยันฝากฝังเอาไว้เป็นการแลกเปลี่ยน หยางเจี้ยนใช้ดาบนางกรีดนิ้วตนอย่างสงบเยือกเย็น จิตวิญญาณเจ้าผสานหยดเลือดข้า ขอชาติหน้าได้ผูกวาสนามิต้องเข็นฆ่าเฉกเช่นชาตินี้ ก่อนเหวี่ยงเข้ากองเพลิง ให้ไฟร้อนเผาไหม้พร้อมศพไร้หัวผู้เป็นเจ้าของ ส่วนศีรษะนางถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี เพื่อถวายแด่จักรพรรดิเยี่ยน หยางเจี้ยนเลือกที่จะโบกมือสั่งการถอนทัพกลับเมืองหลวงทันที คนที่ตายล้วนตายไปถือว่าชดใช้กรรม แต่คนที่หายสาบสูญนั้นข้ารับปากว่าจะไม่ตามหาหรือหมายหัวอีก การกำราบและปราบปรามสำนักยุทธฝ่ายอธรรมอันดับต้นแห่งยุทธภพอย่างค่ายโจรจันทราแดงสิ้นสุดลงในเวลาอันรวดเร็วเหนือความคาดหมาย การได้หัวของสุดยอดฝีมือสมญานาม เงาดาบจันทรา มาวางบนแท่นประหาร ย่อมหมายถึงการกำจัดค่ายโจรจันทราแดง หนึ่งในฝ่ายอธรรมที่สมควรล้มล้างอย่างที่สุดแห่งยุทธภพได้สำเร็จ ยามนี้ ค่ายโจรเถื่อนที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดต่อการค้าทางเรือได้สิ้นสลายไปแล้ว ความรุ่งเรืองเหนือใครคงไม่ไกล ความดีความชอบครั้งนี้ จักรพรรดิเจี้ยน ทรงพิจารณาปูนบำเหน็จให้ทุกคนที่ให้ความร่วมมืออย่างถ้วนทั่ว งานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อมอบรางวัลถูกจัดขึ้น ภายในส่วนหน้าของพระราชวังอย่างอลังการยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยบรรยากาศครึกครื้นคึกคัก สุรารสเลิศ อาหารรสล้ำ นางรำและนักดนตรี ร่วมขับกล่อมผู้คนตั้งแต่ช่วงบ่าย จวบจนมืดค่ำ ฮ่องเต้เยี่ยนหลงเซียน ทรงตรัสชื่นชมผู้สร้างความดีความชอบอยู่หลายประโยค ตามด้วยพระราชทานรางวัลอย่างสมน้ำสมเนื้อ แก่ข้าราชบริพาร ขุนนางและตัวแทนจากสำนักต่างๆของยุทธภพที่เข้ามาสวามิภักดิ์ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการปราบกลุ่มโจรร้ายอันดับหนึ่งครานี้ และที่ลืมมิได้เลย ก็คือแม่ทัพหยางเจี้ยน จอมทัพผู้นำกองกำลังทหาร ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เสี่ยงอันตรายทางเรือ ฝ่าคลื่นโต้ลมอย่างยากลำบากด้วยตนเอง จนถึงหุบเขามรณะ บนเกาะลึกลับกลางทะเลแห่งนั้น หยางเจี้ยน เป็นนักรบผู้เคร่งขรึม กร้าวแกร่งเกริกไกร คล้ายว่าเขายิ้มไม่เป็นมาแต่กำเนิด ทั้งใบหน้าแข็งตึง ประหนึ่งแผ่นเหล็กบึงศิลา แววตาลึกล้ำ โครงหน้าชัดเจน มองอย่างไรก็ไม่รู้ได้ว่าเขาคิดอันใดอยู่ ท่าทางของเขาดุดัน ไม่เพียงดูแข็งกร้าว แต่หนักแน่น ดุจดังยอดเขาสูงชันตั้งตระหง่าน ทั้งดูเย่อหยิ่งเย็นชามาก ท่วงท่ากิริยาก็ยังน่ากลัวเป็นพิเศษ ดวงตาที่มองคนประหนึ่งสามารถมองทะลุถึงใจคนได้ อารมณ์บนใบหน้าของเขา เคร่งขรึมน่ายำเกรงเกินไป แววตาที่จ้องมองประดุจเป็นผู้พิพากษากำลังประเมินมองผู้ต้องหาอย่างไรอย่างนั้น บางครั้งฮ่องเต้เยี่ยนยังเผลอรู้สึกไม่มั่นคงขึ้นมา ยามสนทนาด้วยยังแอบหวั่นพระทัยบ่อยๆ หยางเจี้ยน ผู้นี้เปรียบเสมือนหัวใจของแคว้นเยี่ยน สร้างความดีความชอบมาช้านาน มีคุณานับประการต่อแผ่นดินแห่งเยี่ยนมากมายก็จริง ทว่านั่นย่อมเป็นดาบสองคม ทุกคืนวัน หยางเจี้ยนเอาแต่กรำศึกออกรบขจัดภัย แม้ทำตัวอันตรายต่อหัวใจอิสตรี แต่กลับไม่มีนางในดวงใจ อายุหรือก็ล่วงเข้ายี่สิบห้าเข้าไปแล้ว บุรุษอื่นอายุเท่านี้ ย่อมมีภรรยาและอนุเต็มเรือน เขาหมกมุ่นเรื่องชาติบ้านเมืองและกลศึกทำสงคราม จนหนักหนาสาหัสเกินไปหรือไม่ ฮ่องเต้เยี่ยนจึงมอบทองคำพร้อมไข่มุกผ้าไหมสิบหีบ อัญมณีและเงินสิบหีบ เพื่อใช้เป็นเบี้ยหวัดรองรังจวนหยาง จากนั้นก็มอบรางวัลนำทัพของหยางเจี้ยน เป็นรางวัลสูงสุดแห่งค่ำคืน สิ่งนั้นคือ สมรสพระราชทานกับสตรีงดงาม ที่อายุพร้อมออกเรือนแล้ว แต่ยังไม่ออกเรือนเสียที เพราะเปี่ยมบารมีฝีมือสูงส่ง เริ่มเรืองอำนาจมากเกินไป สมรสพระราชทานเพื่อลดทอนความล้ำเลิศจึงเกิดขึ้น แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่กับหญิงสาวธรรมดาไร้ยศศักดิ์ไร้อำนาจสนับสนุน จึงได้สมรสพระราชทานจากองค์จักรพรรดิ นางคือคุณหนูใหญ่แห่งจวนขุนนางขั้นเจ็ด ไร้มารดา บิดาไม่ใส่ใจ ไปเมืองเย่ นางผู้นี้ไร้คู่มั่นคู่หมาย แม้อายุล่วงเข้าสิบแปดปีแล้ว และที่สำคัญ นางมิได้มีอำนาจมากจนเกินไปนัก นิสัยใจคอหรือก็อ่อนแอชวนปวดใจ แม่ทัพหยางย่อมต้องดูแลอย่างลำบาก เขาจะมีงานหนักรอรับทุกคราที่กลับจวน เช่นนี้ย่อมปลอดภัยต่อบัลลังก์ในความรู้สึกขององค์จักรพรรดิผู้อ่อนไหว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประถมบทของนิยายรักเรื่องบุพเพรักแม่ทัพสุริยัน หากท่านสนใจอีบุ๊คของนิยายเรื่องนี้ สามารถคลิกดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ